ป้าเวลาถ่ายที่สาว
อืม นี่ตั้ง
รถจะปล่อยแล้ว
ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานี และบนขบวนรถ ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ
Smoking is prohibited in the station area and on train. Please smoking in the provided smoking zone only. Thank you.
ผมนั่งคันนี้นะครับบชสสี่สามหนึ่ง ไหนๆก็มาแล้ว ได้คันนี้ใช่ไหม
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเที่ยวนี้เริ่มกับเวลาปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สี่หก รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีชุมพร ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้ว เตรียมรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพเป็นสถานีถัดไป และเตรียมรับส่งท่านผู้โดยสารที่ทุกสถานีและที่ไปหยุดรถ ตลอดจนปลายทางสถานีชุมพร สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอนำผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอขอบคุณค่ะ
บ้าบ้าอยากถ่ายที่นี่เยอะๆจังอ่ะ
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่ง ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ
ทำไม ตอนนั้นบัสทำไม่
For your own safety, do not lean or put any part of body outside the train during boarding.
เห็นจะเป็นไร เลย
Thank you.
ทำไมอันนั้นที่หมุนมันเหมือนเครื่องปั่นไฟเลย